心に剣輝く勇気確かに閉じ込めて奇跡切り札は自分だけ。風が教えている強さは自分の中に恐れさえ乗りこなせるなら進化してく。風を切って走る戸惑いも迷いも捨てどこまでも遠くへ行けると信じてみたい。ジレンマに叫ぶ声は不可能を壊してく。心に剣輝く勇気確かに閉じ込めて見えない力導くよブレイ眠り目覚める時未来悲しみが終わる場所。雨が窓を叩く悲しみが怒りになる自分に限界があること知らさせてる。火がついた心は体に。
ครับหลังจากที่ได้ดูช่วงแนะนำในวันนี้กันไปแล้วนะครับ เราก็จะมาเริ่มแกะกล่องเล่นเลยนะครับสำหรับ DX Wild Slasher ในวันนี้นะครับ อันนี้เป็นส่วนสำหรับล็อกกับตัวเข็มขัดแล้วก็ตัวที่สวมอันนี้นะครับ เราไม่ใช้นะครับ นี่ก็เป็นส่วนของคู่มือนะครับ นี่ ขอขยับกล้องหน่อยนะครับ DXY Slasher นี่ก็จะแยกมา2ส่วนนะครับ คือส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ใส่ถ่าน มีลำโพงแล้วก็มีลูกเล่นนะครับ อันนี้ก็คือเอาเป็นส่วนประกอบเฉยๆ การ์ดที่แถมมามี3ใบนะครับ Evolution เป็นรูปคาริสร่าง Y คาริสนะครับ การ์ด Y เป็นการ์ดที่รวมพลังของอันเดทั้งที่3ตัวไว้ในการ์ดใบเดียวนะครับ การ์ด Arm เป็นรูป Y Slasher นะครับ เราก็จะมาเริ่มเล่นเลย
มากูลบ มันเล่นด้วย
Y Slasher อันนี้นะครับ ก็จะเป็น ส่วนหลัก เราก็จะเล่นส่วนหลักก่อนเลย เวลาเราจะเอาให้มันทำให้มันเป็นแบบกลางออกมาเนี่ย เราก็ต้องกดไปตรงนี้ กดไป ตรงนี้นะครับ กดค้างไว้แล้วก็ดึง ก็จะเลื่อนได้ ถ้าเราจะเก็บเหมือนเดิมแล้วก็กดก็เลื่อนนะครับ เราก็สวิตช์อยู่ด้านนี้นะครับ กดเปิดไปเนี่ย มันก็ไม่มีเสียงอะไรหรอกครับ มันก็แค่เปิดไปเฉยๆ ตอนแรกผมก็งง นี่คือเปิดสวิตช์แล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลำโพงลองเสียงกันเลย เสียงเบานะครับ แสงก็ไม่มีอะไรครับ ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่ม เป็นบริเวณที่ใช้การ์ดรูดไปนะครับ จริงๆแล้วปุ่มเนี่ยมันก็การ์ดเนี่ยมัน ไอเนี่ยมันอ่านการ์ดอะไรไม่ได้หรอกครับ มันแค่เอาการ์ดเนี่ยไปโดนไอ้ปุ่มตรงนี้เท่านั้นเอง ดูนะครับ ก็จะเป็นเสียงคำว่า Y
ไม่
Y ก็คือการ์ดนี้นะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวนี้เป็นอุปกรณ์เสริมไม่ได้เป็นอุปกรณ์หลัก
อยาก
ลองดูนะครับ
ของตอน
ปุ่มมันก็ไม่ค่อยดี เอาเป็นว่าไม่ต้องรูดแล้วครับแค่กดไปเนี่ย มันก็ดังแล้ว เหรือถ่านหมด เนี่ยครับ แค่กดไปมันก็เป็นเสียงอย่างที่ท่านได้ยินไปเมื่อตะกี้นะครับ ลูกเล่นมันก็น้อยมากครับ มีแค่นี้แหละครับ ลูกเล่นของมันอะ แล้วกดไปเนี่ย กดไปก็จะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ กดตัวนี้เป็นเหมือนการฟันนะครับ เสียงก็เบานะฮะ กด อ๋อเดี๋ยว ถ่านมาแล้ว ถ่านไม่ค่อยดีฮะ เวลารูดการ์ดไปเนี่ย มันจะเป็นเสียงนี่ เราเอานิ้วไปกดก็จะดังนะครับ ลองใหม่นะครับ กด เดี๋ยวขออภัยแป๊บนึงนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นเสียงของการ์ด Y เราหาแค่การ์ดเนี่ยปุ่มมันก็เลยขึ้นมาไม่มากนะฮะกดลำบากมากอะ แค่เอาการ์ดไปแตะโดนหน่อยๆเนี่ยมันก็จะดังแล้วนะครับปุ่มตรงนี้ เดี๋ยวผมกดให้ได้ยินเลย ครับลูกเล่นมันก็มีแค่นี้ ส่วนไอ้ตัวนี้ก็ ทำอะไรไม่ได้ครับ แค่เอามาเนี่ยมันจะมีตัวสำหรับประกบกัน เรามาประกบ เจ้าตัวนี้มันจะเป็นอุปกรณ์เสริมเอาไว้เล่นคู่กับ Karis DX Karis Arrow นะครับ สวมเข้าไปเป็นเหมือนธนูแบบสำเร็จรูปเต็มรูปแบบของคาริสเลยนะครับ เพราะว่าร่างวายเป็นร่างสุดยอดของคาเมนไรเดอร์คาริสนะครับ กดไป แล้วก็ไปใส่กับปึ๊บกับไอ้เจ้าตัวธนูนะครับ มันก็จะเป็นอะไรที่เท่อยู่นะครับ สีก็ ลงมาสวยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้ ครับสำหรับ DX Wild Slasher ในวันนี้นะครับ ถึงลูกอุ้ย เสียของเลย สำหรับลูกเล่นมันเนี่ย ถึงลูกเล่นมันจะน้อยนะครับ แต่ว่าการลงสี มันก็สวยแล้วครับ แล้วก็การ์ดที่แถมมาเนี่ยก็ ดีนะครับ สำหรับใครที่ อยากจะซื้อมาเล่นบ้าง ซื้อมาสะสม ก็ลองไปเดินหาดูครับ เพราะมันก็ไม่ค่อยจะมีวางขายกันแล้ว แต่ราคาก็จะถูกครับ อันนี้เนี่ยไอตัวเนี้ยผมได้มาในราคา ที่ถูกมากเลยครับ ประมาณ500เอ้ย400กว่าครับ มือหนึ่งนี่แหละครับ แต่ว่าของข้างในก็สมบูรณ์แบบดีนะครับ แต่ว่ากล่องก็อาจจะเป็นรอยยับบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมผลงาน สำหรับวันนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ